ล้มกี่ครั้งไม่รู้แต่เราจะเรียนรู้การลุกการลุกแต่ละครั้งไม่เหมือนกันถ้าคุณรักแล้วคุณรักที่จะเดินคุณรักที่จะวิ่งยังไงคุณก็ต้องรักที่จะลุกการมีน้ำเชื้อแยกเพศดีไหมดีแน่นอนในในในการสร้างปริมาณฝูงให้ใหญ่ขึ้นเร็วๆ
ค่ะ อืม
ที่กำนันเราถามซะยาวใช่ทีพี่เราโถลมพัดเย็นดีกำนันนี่สัมภาษณ์พี่กินน้ำไปสามขวดอะ
ยาว กำนันเขาเขาพูด พรชัยทอล์กวันนี้มาพบกับหัวข้อเลี้ยงวัวยังไงให้มีความสุข สวัสดีค่ะพี่โยอันนี้อยากให้พี่เอ่อแนะนำตัวนิดนึงจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคือใครแต่อยากให้พี่แนะนำตัวนิดนึงว่าจากที่ไหนพี่ชื่ออะไรจาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อโยนะครับจากรุ่งเจริญฟาร์ม
ค่ะพี่โย ค่ะ
นะครับก็จริงๆเมื่อก่อนธุรกิจอยู่ที่เมืองกาญนะครับก็เลยเลี้ยงวัวอยู่ที่เมืองกาญอำเภอด่านมะขามเตี้ย
อืม อืม ค่ะ
นะครับแต่ทุกวันนี้ธุรกิจย้ายไปอยู่สุพรรณ
อืมอืม
นะครับแต่ก็ฟาร์มอยู่ที่เดิมอยู่อยู่ที่เมืองกาญอยู่
ค่ะ อืม แล้วตอนนี้พี่เลี้ยงทั้งหมดกี่แม่แล้วคะ
ตอนนี้ในบาร์มันจริงๆเนี่ยร้อยกว่าแม่ประมาณร้อยกว่าแม่คือคือตัวเลข fix ตายตัวเลยเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้
อ่า
อ่าเพราะเพราะเราก็ต้องบอกตรงนะว่าพองานมันเริ่มเยอะขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่ได้จำอะไรมากมาย
อืมอืม
นะฮะเราก็รู้อย่างเดียวครับว่าวัวทุกตัวเรายังจำได้เพราะเราจะได้บีถูก
ค่ะ
ใช่ไหมจำหน้าตามันได้ว่าเบอร์นี้นะหน้าตาเป็นยังไงสายเลือดเป็นตัวไหนเราจำได้หมด
มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะช่วงนี้ เลี้ยงเป็นยังไงบ้าง
ปีสองปี ปัญหาเรื่องราคาอย่างเดียวถ้าปีสองปีที่ผ่านมานะ
อ่าเพราะมันถูกลงใช่ไหม
เราต้องยอมรับสภาพก่อน
ค่ะ
วัวมันมีกราฟของมันที่ผ่านแบบเนี้ยมาสามรอบละมันมีช่วงขึ้นช่วงลงของเขายุคหนึ่งมันก็จะมีช่วงที่ทุกคนแห่เข้ามาเลี้ยงราคามันก็จะขึ้นวันหนึ่งที่มันมันมีอิ่มตัววัวคือแฟชั่นพอจังหวะอิ่มตัวมันก็จะดาวลงกับอีกอันนึงก็คือเรื่องของเนื้อวัวอย่างตอนนี้เรารู้กันก็คือเรื่องเนื้อเถื่อนเข้ามาบ้างอะไรบ้าง่มันก็เลยทำให้ผลที่
ค่ะ ค่ะ ใช ใช่ค่ะที่คนบ่นกัน
ทำให้วัวพันธุ์ราคามันมันมันตกลงด้วยแต่ถ้าถามว่าถ้าทิศทางราคาเนื้อมันขยับขึ้นเดี๋ยว
ค่ะใช่ อืม
มันก็ต้องกลับมาอยู่ดี
อ่าใช่ใช่
นะคือเราอย่าลืมว่าเราเลี้ยงสิ่งที่เขาเรียกว่าอาหารวัวคืออาหารนะมันเป็นสิ่งที่กินได้ดังนั้นสิ่งกินได้มันอยู่ได้ต้นทุนการผลิตวัวมันต่ำเพราะวัวเป็นสิ่งที่กินเขาเรียกอาหารที่ว่าเวสได้ต่ำที่สุดก็คือกินหญ้าถ้าคุณทำคอสได้ต่ำที่สุดคุณอยู่ได้
อืม ค่ะ
กับผลผลิตที่เราเลี้ยงว่าเราเลี้ยงสัตว์พันธุ์ดีใช่ไหมครับ genetic ดีเวลาขายเราเราขายที่เป็นสัตว์พันธุ์
ค่ะ อืม
กับเวสที่ต่ำมันอยู่ได้อยู่ที่ว่าการวางแผนในช่วงที่คุณขายได้คุณมีการจัดการยังไงเขาเรียกการจัดการหลังบ้านของคุณนะว่าคุณมีการวางแผนไม่ใช่แค่วันนี้พรุ่งนี้การเลี้ยงวัวมันต้องวางแผนห้าปีสิบปี
ค่ะ ค่ะ อืม
มันต้องเขียนกันอย่างนี้มันถึงจะทำให้ว่าอยู่ได้
ค่ะ อืม
ถ้าบอกว่าการเลี้ยงเพื่ออีกสามเดือนข้างหน้าอยู่ไม่ได้เราไม่ได้เลี้ยงวัวขุน
ใช่ใช่มันสั้นไปแล้วถ้าที่พี่มีเอ่อข้อแนะนำในการเลี้ยงสำหรับอ่ะมือใหม่ก็ตามเลี้ยงมาเพิ่งจะเริ่มมาไม่กี่ปีแล้วเกิดปัญหาอะไรเงี้ยพี่มีคำแนะนำอะไรอยากจะแนะนำเขาบ้างไหมคะ
จริงๆหลักๆของของมือใหม่นะหนึ่งเลยคือ หาความเหมาะสมกับคำว่าความลงตัวของตัวเองให้ได้
อืม
ถ้าคุณเลี้ยงวัวที่มันไม่เหมาะสมกับคุณคุณก็ไปไม่ได้อีกอันนึงคือคุณต้องรัก ในตัวนั้นก่อน
รักในใช่ใช่ใช่
เพราะถ้าคุณไม่รักคุณก็จะไม่เลี้ยง
อืม
มันไม่ทนอ่ะ
รักแล้วต้องมีความสุขกับมัน
ใช่ไหมถ้ารักถ้ารักมันมันเหมือนกับว่าอะไรอ่ะถ้ารักแล้วตื่นมาเห็นแล้วมันยังสบายใจมันจะกินก็ยังสบายใจอยู่พอมันไม่รักมันจะไม่มีการเขียนแผนจำไว้เลยนะเมื่อมันหล่นจนถึงจุดต่ำสุดนั่นคือการล้มล้มกี่ครั้งไม่รู้แต่เราจะเรียนรู้การลุกการลุกแต่ละครั้งไม่เหมือนกันถ้าคุณรักแล้วคุณรักที่จะเดินคุณรักที่จะวิ่งยังไงคุณก็ต้องรักที่จะลุกคุณต้องเรียนรู้ในการลุกหาความเหมาะสมว่าคุณจะเลี้ยงยังไงให้คุณอยู่รอดเมื่อเขาอยู่ได้คุณต้องอยู่รอดถ้าเขาอยู่ไม่ได้ฉันก็อยู่ไม่รอดมันต้องไปด้วยกัน
อืม ใช่ mindset แบบนี้ดีมากๆเลยโอเคค่ะที่สัมภาษณ์พี่โยนะคะวันนี้เราจะมาเริ่มคลิปคริสกัน อุปกรณ์ผสมเทียมยุโรปเอเชีย
ยุโรป
เลือกสินค้าจากคุณภาพหรือราคา
คุณภาพ
ช้อปปิ้งออนไลน์ออฟไลน์
จริงๆพี่ทั้งสองได้ไหม
อ่าได้ค่ะได้จ่ายเงินสดหรือเงินโอนคะ
เออทั้งสอง โอ้ทั้งสอง
ประกันมีประกันแพงกว่าไม่มีประกันถูกกว่า
มันก็ต้องดูว่าอะไร
จ่ายเงินรูดบัตรเครดิตโอนเงินสด
โอนเงินสด
วิตามินแร่ธาตุถูกแพง
เหมาะสม
น้ำเชื้อนำเข้าหรือในไทย
ตัวที่เหมาะที่สุด
น้ำเชื้อแยกเพศหรือรวมเพศ
อะไรก็ได้ที่เหมาะกับวัวเรา
อ่า โอเคทุกอย่างต้องเหมาะสมเป็นเป็นแบบแล้วแต่เราจะเลือกกันเนอะอยู่ที่จุดไหนว่ามันเหมาะสมกับอะไรก็
อืม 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 พี่อยู่ในจุดที่ไอ้พวกนี้มันเราเรามี mindset ของเรา
ไม่ไม่สามารถเลือกได้อ่ะใช่ถูก
เรามี mindset ของเรา
ค่ะ
ซึ่งถามว่าสำหรับมือใหม่ทุกคนมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราต้องฝากไว้ให้คิดเราเข้าใจในการขยายฝูงการมีน้ำเชื้อแยกเพศดีไหมดีแน่นอนในในในการสร้างปริมาณฝูงให้ใหญ่ขึ้นเร็วๆ
ค่ะ อืม
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณหาวัวที่มันเหมาะกับคุณจริงๆเหมาะกับแม่วัวคุณจริงๆไม่งั้น
ค่ะ
ไอเฟอร์พัสมันไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
น้ำเชื้อ เอส ที Genetic มันไม่เกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้น
ถ้าคุณใช้บนความที่ว่ามันไม่เหมาะสมอ่ะมันเหมือนคุณไปสร้างฝูงขยะมาหนึ่งฝูงอ่ะ
ค่ะ
ดังนั้นคุณสร้างในสิ่งที่มันเหมาะสมดีกว่าวันหนึ่งที่คุณเลี้ยงวัวมานานมากพอคำว่า balance อ่ะมันคือคำที่สำคัญที่สุด
สุดท้ายนี้พี่อยากฝากอะไรไว้บ้างไหมคะช่องทางการติดต่อหรือ
ก็ถ้าอยากดักดูสไตล์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือถูกใจเพจรุ่งเจริญฟาร์มได้
ค่ะ
นะครับในใน Facebook ได้เลย
ก็ต้องขอขอบคุณพี่โอด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณที่กำนันเราถามสายยาวใช่ทีพี่เราโถลมพัดเย็นดีกำนันนี่สัมภาษณ์พี่กินน้ำไปสามขวดอะ
ยาว กำนันเขาเขาพูด